PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์
บ้านข้าอยู่บนดอย เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา ตามภาษาคนดอย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะตามที่สัญญากันไว้ค่ะว่าเทปนี้เนี่ยนิกจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวดอยนะคะและที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือหมู่บ้านปากยอค่ะเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะของชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะเป็นพี่น้องของเราเนี่ยแหละชาวดอยนะคะและเพื่อนช่างของเราก็นัดที่นี่นะคะซึ่งต้องบอกว่าหนทางทุลักทุเลเหลือเกินทีเดียวนะคะมันไม่ใช่ทางคอนกรีตนะคุณผู้ชมค่ะเท่าที่เห็นในภาพนั่นแหละโอ้โหนั่งกันมาเมากันมานะคะหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันมานะคะแต่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะเราเป็นอีกหนึ่งคนที่พิชิตดอยนะคะเรามีนัดกับเพื่อนช่างที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละเขาบอกว่าเขามาติดตั้งจานดาวเทียมเยอะแยะมากมายนะคะแต่จะจริงหรือเปล่าและเป็นจานดาว PSI ไหมเราไปดูกันเลยค่ะ
บ้านคนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันพัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี
โอเค ขึ้นยากลงยากนะคะ มาถึงสักทีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ทุลักทุเลเหลือเกินทีเดียวหมู่บ้านที่เรานัดเพื่อนช่างของเราไว้คนพิเศษมานั่งรออยู่ตรงนี้เองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยปล่อยให้พี่ บุกป่าฝ่าดงมาเส้นทางสาหัสเหลือเกินค่ะคุณน้องค่ะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วขึ้นมารอนานหรือยังคะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเหรอ
ค่ะเหนื่อยมากค่ะนั่งรอพี่นิก
เฮ้ยกลายเป็นเรารู้สึกผิดอะนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วโอ้ยขอโทษขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับเส้นทางเป็นไงบ้างครับ
โห จะอ้วกอ่ะจะอ้วกหลายรอบ ทำไมมันทุลักทุเลขนาดนั้นนะคะ ฮะแล้วเราคือบ้านเข้มเนี่ยอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
แล้วหนูก็คือไปมาหาสู่อย่างนี้เหรอคะ
ครับ
ด้วยเส้นทางนี้เนี่ยนะ
ครับผม
ยากไหมอ่ะ
ก็ชินนะครับ
ชินแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้ว ไก่เนี่ยเคยขึ้นมาแบบนี้ไหม มาบ่อยปะ
มากับเขาตลอดค่ะ
จริงปะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกตั้งแต่ติดจานใบแรก
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่หมู่บ้านนี้แต่เป็นหมู่บ้านก่อนหน้านี้
ใช่ใช่
ใช่
แต่เหมือนแบบว่าบริเวณทั่วบริเวณเนี่ยในทุกๆหมู่บ้านบนดอยเนี่ยก็คือเราก็กวาดหมดแหละ
ครับ
คือมาพอเข้ามาติดเนี่ยมันก็จะมีบอกต่ออย่างเงี้ย
ใช่
เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านเนี้ยเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง
ใช่ครับ
แล้วหมู่บ้านอื่นนี่เป็นยังไงแยกยังไงคะ
ก็จะมีหมู่บ้านพี่น้อง รีซอร์
ลีซอ
ครับมูเซอร์
มูเซอร์
ครับมีอยู่สามเผ่าด้วยกันนะ
อ๋อสามเผ่าด้วยกันในละแวกนี้นะ
ครับ
แล้วแตกต่างกันยังไงอะคะ
ก็ แต่ต่างนี้
แตกต่างอาจจะเป็นประเพณี
ที่ ใช่มันเป็นในเรื่องภาษาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า
โอ้ภาษาก็ต่างด้วย
ใช่
ว้าว
การใช้ชีวิตก็ปกติทั่วไป
เหมือนกัน
เหมือนกัน
แล้วอย่างคำว่าภาษาเนี่ยคือมันเป็นภาษาที่สำเนียงต่างหรือว่าเป็นภาษาที่แบบแปลคนละอย่างไปเลย
คนละอย่างเลยค่ะ
ก็อย่างครับ
เหรอ
จะไม่เหมือนกันค่ะ
แล้ว
ต่างเผ่าต่างก็ฟังกันไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วอย่างของเข้มนี่เผ่าอะไรนะคะ
รีซอร์
ลีซอ
ครับ
ของเข้มนี่มีภาษาอะอย่างสวัสดีเงี้ยเขาพูดอะไร
โคควาครับ
โคควา
ควาควา
ควาควา
ไม่ทราบค่ะ
มองหน้าไก่กันว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่ทราบค่ะ
อันนี้คือรีซอแล้วถ้าเป็นกะเหรี่ยงเขาจะบอกว่าอะไร
ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ <laughs> แน่ใจ
ไม่รู้ เธอไม่กว้างขวางเลยอ่ะ รู้แต่บอกว่านะเผ่าของตัวเองแล้วทีเนี้ยเขาทำอาชีพอะไร
ก็ทำไร่ทำสวนทำไร่ข้าวโพดเลย
ทำไร่ทำสวน
พริกอะไรเงี้ย
แล้วคือพื้นที่ที่เรามาเนี่ยที่เป็นภูเขาหัวโล้นทั้งหลายแหละนั่นคือไร่ข้าวโพดเหรอ
ใช่ครับ
แต่มันไม่ใช่ช่วงเพาะปลูก
ใช่ครับ
อ๋อก็จะโล่งเตียนอย่างนี้
ครับ
ถ้าช่วงเพาะปลูกก็จะเขียวไปหมดเลย
ใช่
เขียว
ค่ะร่มเย็น
โอ้ ดีเนาะดีเนาะเป็นช่วงฤดูกาลกันไป
ค่ะใช่
ใช่
นะคะแต่เรามาที่นี่วันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราจะมาคุยเรื่องของธุรกิจจานดาวเทียมแหละนะคะเทปที่แล้วเนี่ยเราได้รู้ที่มาที่ไปนะคะได้แรงบันดาลใจไปปรับใช้สำหรับบางคนที่แบบว่า
ครับ
ยังจับจุดชีวิตไม่เจอ <laughs> ธุรกิจยังไม่รู้จะดีแหละไม่ดีแหละรอดไม่รอดนะคะก็เอาแนวทางนะคะสำหรับร้านน้องเมยแซทเทิลไลท์เนี่ยเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าหมู่บ้านเนี้ย เราจะติดตั้งจานแบบแทบทุกหลังแล้ว
ใช่
ในการที่เราเข้ามาทำตลาดเนี้ยเราเข้ามาสองคนหรือว่าแค่มาคนเดียว
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็น ผมด้วยแล้วก็พี่ชาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในเบรกหน้าด้วยพี่ชายของเข้มเลย
ใช่ ครับ
นะคะแล้วอย่างน้องไก่เนี้ยเวลาที่เข้มมาติดตั้งตามแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช้เวลานานเหมือนกันนะชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาได้ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไก่มีส่วนช่วยยังไงบ้าง
ส่วนช่วยเหรอคะบางทีถ้าหากเขาไม่มีลูกมือที่จะช่วยอะไรเราก็มาช่วยหยิบจับอะไรได้
เออ แล้ว
ค่ะ ก็คือมานั่งนั่งข้างๆเขาก็เออพอละแค่นี้แหละอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะยุ่ง <laughs> กลัวกลัวว่าเราจะไปทำให้เขายุ่งมากกว่านี้
นี่เป็นกำลังใจ <laughs> มาแทนที่จะช่วยเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เข้มบอกว่ามาคนเดียวดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่นี่ลูกค้าใจดีนะครับ
นะ
ใช่จะมาช่วยเรา
มีน้ำใจค่ะใช่
มีน้ำใจ
อืม
คือการใช้ชีวิตของเขาณตรงนี้กับการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยจะแตกต่างกันแบบลิบหลี่เลย
อืมอืม อืม
คือถ้าหากว่าถามว่าในเมืองโอเคไหมเขาก็ ลูกค้า ต่างก็ดีทั้งคู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
คนละรูปแบบ
ทางใช่คนละรูปแบบ
อืม
เป็นข้างล่างอาจจะบริการเรามั่งแบบมีน้ำมีท่าแต่ที่นี่เขาบางทีเขาจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีข้าวด้วยเออ
คือเขาจะอำนวยความสะดวกเราทุกอย่าง
โอ
คือเขาจะมาช่วยเรานะอย่างนั้นอย่างนี้คือเราขาดเหลืออะไรก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่าอ๋อตรงนี้มันอันนั้นอันนี้
้เนาะ อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะมาเหมือนมาให้ความร่วมมือกับเรา
ว้า
ใช่
ใช่น่ารักมาก
ว อย่างนี้เราขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องกินข้าวมาเลยมากินที่นี่ <laughs> บ้าเหรอเออแต่เขาน่ารักเนาะ
<laughs> ค่ะ จริงค่ะ
เพราะว่าอย่างเท่าที่พี่นิกเคยไปก็อย่างเชียงใหม่หรือว่าอะไรที่เป็นดอยเงี้ยเขาจะชวนกินข้าวก่อนเลย
ใช่
ค่ะใช่ใช่
ใช่
เออแล้ววัฒนธรรมของเขาที่บอกว่าจะให้แขกกินก่อนใช่ไหมอุ้ย่เราก็เกรงใจเกรงใจกินจนหมดเลย
เป็น ใช่ ใช บางทีเราไม่รู้เลย
อ๋อเลย
หรือว่ารู้แต่ว่าเรา
เราก็ไม่รู้
ใช่
แกล้งอะไรอย่างงี้
บ้าเหรอ เราไม่รู้เรานึกว่าเขาอะแยกแบ่งไว้แล้วหรือว่า
ใช
อ่า
แบบว่า
่
ใช่
เออกินก่อนเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็ใส่เต็มที่
ค่ะค่ะ
<laughs> ด้วยความที่เมารถไงเหนื่อยไงกินใหญ่
<laughs> หิวใช่ไหม
อืมอารมณ์นั้นทีนี้ถามถึงวัฒนธรรมของการบอกต่อสำหรับคนที่นี่เห็นเข้มเล่าให้พี่ฟังว่าบางทีเนี่ย การที่เราเป็นคนในพื้นที่เนี่ยจะได้เปรียบมาก
ใช่
เออเพราะอะไร
ก็ เราลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าเพราะว่าเราอยู่ในจุดนั้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เวลาลูกค้ามีปัญหาเขาเนาะเขาจะสามารถตามเราได้เลย
อืมอันนี้ตามได้อยู่แล้วแน่นอนช่างคนไหนก็เออขึ้นมาบริการได้อะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ว่าด้วยภาษาด้วยแหละ
ใช่ ใช่
เอออันนี้เบื้องต้นเลยใช่ไหม
มีส่วน ใช่
โอ้และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นวิถีชีวิตของเขาเพราะว่าคนดอยเนี่ยเท่าที่เราทราบข้อมูลก็คือเขาจะมีวัฒนธรรม
ใช่ครับ
การแบบ สืบต่อกันมารุ่นปู่ย่าตาทวดอะไรทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ย่
ใช
การที่เราจะมาตอกตะปูดอกหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ
ใช่ เจอหมูสองตัวเลยนะครับใช่
ใช่ไหม เคยเจอป่ะ
เกือบเกือบครับ
เหรอ
เกือบถ้าเขา
พอดี
ยังไงอ่ะ
ไม่พูดไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าบอกก่อน แก
ก็คือเราไม่ทราบเหมือนกันว่าประเพณีเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าคือหน้าที่ของเราคือเราเป็นช่าง
อืม อืมอืม
เขาก็น่าจะใกล้ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็
แต่ ใช่
อ่าฮะ
มาเตือนไว้ก่อนห้ามตอกตะปูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นประเพณีของพี่น้องมูเซอร์
อ๋อ อ๋อ
ใช่ กรณีเขาแต่ละบ้านก็จะมีผีประจำบ้านใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ถ้าเราจะเอาสิ่งอะไร
เขาจะมีความเชื่อ
อืมอืม
ถ้าจะเอาสิ่งอะไรเข้าไปเนี้ย
ของแต่ละบุคคล
อืมอืม
เขาก็ต้อง เขาไม่ให้เอาเข้าอ่ะคือถ้าเราจะติด
อืม จะต้องผ่านพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน
ใช่ใช่ถ้าจะเอาเข้าต้องผ่านพิธีกรรมอะไรสักอย่างอย่างเช่นถ้าเราทำปุ๊บน้องต้องเสียหมูเลี้ยงผีอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ งั้นแปลว่าแต่ละชนเผ่าเนี่ยเราต้องไปศึกษาด้วยว่าเขามีความเชื่อยังไงมีวิถีวัฒนธรรมเขายังไงไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปหลักการติดตั้งจานอย่างนี้งี้งี้ตอกป๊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 อกไม่ได้
ใช่ ครับเสียหมูนะครับสองตัว
เสียหมูเลยหมูนี่คือเป็นเครื่องเส้นอย่างนี้เหรอคะ
อาจจะประมาณนั้นใช่ค่ะแล้วเขาจะมีเป็นช่วงที่เขาต้องเลี้ยงผีประจำบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นไหมเออ อืม อืมอืมอืม
คือพูดง่ายๆถ้าใครเป็นพ่อค้านี่ก็คือรวยพ่อค้าหมู
ใช่ไหม เออเนาะเลี้ยงหมูไว้ขายช่วงนี้ก็รวยอยู่นะ
<laughs> ใช่อ่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใช้หมูที่ว่าในเมืองเท่าไหร่นะครับ
เอ้า
เขาจะใช้หมูดำๆเนี่ยค่ะหมูบนดอย
จะเป็นหมูดำ หมู
ที่เราเห็นวิ่งวิ่งตาม
ใช่ใช
ใช่ใช่
บ้านเนี่ย่นะ อ๋อ
เพราะเนื้อคือคนละอย่างกันนะ
เอาจริงว่าแล้วอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องฆ่าหมูด้วยสิ
จริง ใช่
อืมแล้วเขากำหนดไหมว่าจะหมูตัวเล็กตัวใหญ่ยังไง
ไม่ได้กำหนดนะแต่ขอเป็นสองตัวอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่จะมาแบบ ตีต่างเอาหมูกระปุกออมสินมาไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เออ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
คือหมูจริงๆเลย
ใช่ครับหมูเป็นๆนะครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่า ลูกค้าต่างๆเนี่ยถึงเลือกเราอะ
ลูกค้าต่างๆถึงเลือกเราเป็นเพราะว่า
อืม
เนี่ยค่ะเป็นคนพูดจาที่แบบ คุยกับใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคน
เข้าคน
อืม
อื่นก็ใช่
ได้ทุกคน
ใช่ไหม
แล้วไม่รู้เป็นไรว่าเวลาคุยกับใครแล้วเขาก็จะชอบบอกว่า ชอบคุยด้วย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเด็กแต่ความคิดเรามีมากกว่าเด็ก
อื
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเออชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋อนี่ก็เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชม
ก็ คือ
<laughs> เพราะว่าตลอดเวลาชั่วโมงกว่าๆขึ้นมาเนี่ยคุณเข้มก็จะพูดไม่หยุดเลย
ใช่
เขาจะเป็นคนคุยเก่งนะจริงๆแล้วอ่ะพอเขาบอกว่าออกหน้าออกทีวีแค่นั้นอ่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ เขาเงียบ
คำพูดไม่รู้จะหายไปไหนหมดเออ
ใช่
<laughs>
เนี่ย <laughs> ยังเขินอยู่ นะอ๋อพี่น้องที่นี่แบบ น่ารักไหมอ่ะถามจริง
น่ารักครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาดูช่องอะไร
บางทีเขาสามารถจะเข้าสเปซแล้วขอมีสารคดีมีเพลงอะไรนั้น
อืม แล้วในการทำตลาดอย่างที่บอกพอได้หนึ่งคนหนึ่งครอบครัวเขาก็จะบอกต่อๆกันไป
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างสมมุติเราไปติดอยู่เนี้ย
เออ
กำลังติดอยู่บ้านข้างๆเห็นเขาบอกเออมาติดให้บ้างนี่
อืม อืมอืม
เห็นนะชัดอยากจะได้อย่างเงี้ย
อื ม เออแล้วที่ไอ้ความเชื่อที่เขาบอกว่าหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมจะมีอยู่ไม่กี่นามสกุลหรอกแล้วเขาก็จะเชื่อผู้นำหมู่บ้านอย่างเงี้ย
เอง
หมู่บ้านอะไร
อันนี้มีผลไหม เชื่อผู้นำหมู่บ้านว่าผู้นำหมู่บ้านอาจจะติดตั้งก่อนแล้วเห็นว่ามันดีอะไรเงี้ยลูกบ้านก็จะตามอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะอาจจะมีส่วนมั้งคะ
แต่อาจจะมีส่วนครับ
อื
ใช่ค่ะ
อาจจะมีส่วน
ม เนาะแล้วอย่างเวลาไก่ขึ้นมาหรือว่าเข้าหาสำหรับชนเผ่าอะไรเงี้ยค่ะมีปัญหาไหมติดขัดไหมว่าเขามองว่าเราแบบเป็นคุณหนูในเมืองอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ไม่เพราะว่าถ้าไก่มาปกตินี่ก็จะ แต่งตัวธรรมดา
อ่าฮะ
ใช่
จะใส่เพราะว่าทางพี่เขาจะเป็นรีซอร์ตัวไก่เองก็ต้องเป็นใส่แบบกางเกงของรีซอร์ประจำเผ่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะทำตัวแบบกลมกลืนกับเขาเขามีอะไรเราก็เดินเข้าไปช่วยเขา
อะไร เนาะ
เขาก็จะคุยจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันง่ายกว่าเนาะแล้วเป็นประตูเปิดด่านแรกของใจเลยที่เขาจะแบบเออต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ง่ายกว่า ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
โอ้น่ารักอ่ะ สนุกไหมการทำตลาดที่นี่
สนุกครับ
แต่มันไกลนะอ๋อมันคลุกฝุ่นดูดิเนี่ยหมองหมดแล้วเนี่ย
สนุกคลุกฝุ่น
หัวแดงเลยเนี่ย
<laughs>
พี่ชัยอยู่ในพื้นที่นะครับ
เออ
ใช่ก็อาศัยว่าพี่เขาอยู่ในพื้นที่เวลามีปัญหาอะไรหรือว่าถ้าเขาจะติดตั้งจานยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
จะได้ ใช่
ค่ะ
ติดต่อกับพี่ชายเลยอย่างเมื่อก่อนเรามาเปิดตลาดแต่พอพี่ชายทำได้แล้วอะไรเงี้ยก็จะมอบหน้าที่นี้พื้นที่นี้ให้กับพี่เขาเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋
ใช่
ใช่คือว่าจะแบ่งไปเลยให้พี่เขา
อโอเค
พี่
ดูแลตรงนี้ถ้ามีปัญหาให้เขาเข้ามา
ใช่จะดู
service ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่นานๆทีถ้าหากว่าเราได้ขึ้นมา
อืมอืม จ้ะ
เราก็จะคอยไปดูให้ถ้าบางบ้านเขาดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โ
ใช
จะติดปัญหาอะไร
่
ห
ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้วเราชักอยากจะคุยกับพี่ชายแล้วสิคะว่าเขาดูแลลูกค้าในพื้นที่นี้ยังไงบ้างหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างที่เขาพบเจอนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณไก่นะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องลาตรงนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกับเขากันพักสักครู่